สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนำโชคแนล มื้อนี้คุณยายนำโชคสิพา มาชมสวนเด้อพี่น้องเด้อมาชมสวนอันนั้น นอกเมืองของเมืองฮานโนฟาเป็นสวน สำหรับอันชาวบ้านเขาเจ้าผู้ใดอยากออกมา เฮ็ดสวนเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็มาเช่าที่ที่นี่ก็เป็นที่ของรัฐบาลเด้อพี่น้องจ้ะ ที่ของรัฐบาล ผู้ใดอยากมีสวนก็มาจองที่แล้วก็ไปเช่ากับรัฐบาลเด้อพี่น้องดอก อันนั้นกำลังเกิดดอก บักแอปเปิลกำลังออก อันนี้ก็เฮือน มันเป็นเถียงนาน้อยบ้านเฮาก็สิเอิ้นเถียงนาน้อยเด้อพี่น้องจ๋า ของเป็นเถียงนาน้อยของชาวเมืองเยอรมัน เมืองเยอรมันจังหวัดฮานโนฟา หม้องนี้บ่ทันมีผู้เช่าเลยพี่น้องจ๋า แถวนี้ก็ อยู่ใกล้ๆกับมันสวนคุณยายนกใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดสวนยายนกแล้วจ้ะ อันนี้ก็สวนของเพื่อนบ้านเพิ่น เนี่ยเด็กน้อยเพิ่นก็สิมา เฮ็ด Campingplatz เด็กน้อยมาเฮ็ด Campingplatz กัน ของเล่นเพิ่นฮัลโหล Hi เพื่อนบ้านเพิ่นก็ออกมาแล้วแล้วพี่น้องมาตัด เพิ่นมาตัดหญ้านี่ เพิ่นมาตัดหญ้า นี่แหละค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยดอกไม้ก็สิบานสะพรั่งเต็มแถวนี้ล่ะจ้ะ ดอกไม้ก็สิบานสะพรั่งแถวนี้ก็สิมีแต่ดอกไม้ มาชมสวน มาเด้อพี่น้องป้องปาย ชาวไทยชาวลาว ชาวไทยทั่วโลกและชาวลาวทั่วโลก ชาวเวียดนามชาวเขมร มาชมสวน มาชมสวนอันนั้นสวนเขาเอิ้นสวนดอกไม้สวนดอกไม้สวน ปลูก นี่มาหอดบ้านหอดสวนยายนกแล้วเด้อพี่น้องจ๋านี่คือสวนยายนกค่ะยายนกปลูก หยังแน่ล่ะยาย
ไว้ทางพุ่นไว้ทางพุ่นไว้ทางดอกไม้งามๆ
นี่กำลังบอกำลังสิเบิ่งอันนั้นยายนกแล้วปลูกกับกระเทียมเบิ่งแน่พี่น้อง ปลูกกระเทียมเบิ่งแน่ยายนกปลูกกระเทียม เพิ่นปลูกกระเทียมไว้จังน้อยเพิ่นก็สิปลูกข้าวโพดเด้อพี่น้อง จังน้อยยายนกก็สิว่าปลูกข้าวโพด แล้วก็ ดอกไม้แล้วก็งามเด้อพี่น้องจอดจักรยานก่อน มาหอดแล้ว กิจจากระชดาก็หอดแล้ว สวัสดีหน่อยเร็วโบกมือไว้โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โชคดีโชคดี มาเด้อพี่น้องเด้อนี่อันยายนกเขาเพิ่นก็ เพิ่นมาอยู่เมืองเยอรมันเพิ่นก็บ่อยู่ซื่อๆได้อยายนกเราเป็นคนขยันขยันขยันตายว่า ยายกินย้อนก็ย้อนเล่านี่ล่ะ <laughs> ข้าวโพดก็ได้กินย้อนเล่า อันนั้นผักชีลาวผักชีไทยก็ได้กินย้อนเล่าได้พี่น้องนี่เรากำลังพรวนดิน พรวนดินกับพรวนโดยมือโดย สองมือสองเท้าของเราเราคือเก่งเคมดอกไม้แล้วก็ปลูกไว้ข้างๆนะพี่น้องจ้ะ
ไปเกือบมึงถอดใส่ไม้มาละเท้า
นานเห็นบ่ดอกไม้แล้วโอ้ยไปถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องป้องไปเฮาเบิ่งกัน นี่พี่น้องป้องไปจ๋าอันนั้นยายนกเราก็ได้ดอกไม้มาแต่ประเทศอัน ยาย ดอกไม้นี่มันอยู่ประเทศอันนั้นฮอลแลนด์เนี่ยเนาะ
ฮอลแลนด์
เจ้าคือได้มาปลูกอยู่พี่
มันอยู่ฮอลแลนด์หรอกมันอยู่ฮันโนฟาเนี่ยล่ะ
เจ้าคือได้มาปลูกพี่เจ้าไปเก่งแท้มึงแน่มึงแน่ดอกไม้เล่ามึงแน่พี่น้อง นี่ดอกไม้เล่าเด้อพี่น้องเด้อดอกไม้ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่นกเราปลูกดอกไม้ได้งามปานนี้ล่ะพี่น้องจ้าผู้ขาก็เลยเอา ภาพงามๆมาให้เบิ่งอันนี้ดอกอีหยังละยายเป็นจังซี่ อันนี้ผักอันนี้มันก็ ปลูกแต่ปีกายแล้วปีนี้มันก็เกิดขึ้นมาใหม่อันนี้เพื่อนบ้านเพิ่นกำลังสิปลูก เพื่อนบ้านมันก็สิปลูกผักกระเทียมผักกระหอมคือกันเด้อพี่น้องจ้า เพื่อนบ้านของยายนก เพิ่นก็มีต้น บักแอปเปิลคือกันต้นปีกายบักแอปเปิลเพิ่นดกดก ยายก็ได้มาเก็บกินบักแอปเปิลนำเพิ่นอยู่ เด้อพี่น้องจ้า พี่น้องป้องปายเอ้ยหมู่มาอยู่เมืองเยอรมันก็เฮ็ดสวนเฮ็ดสวนปลูกผักคือกันกับอยู่เมืองไทยล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยเราคือตัดดอกไม้งามแต่ไม่ใหญ่นกเจ้าคือเฮ็ดงามแท้ อันนี้ดอกไม้อันนี้ดอกหยังกะดอกสนต้นสนเอ้าเจ้าตัดทิ่มเฮ็ดหยังนี่ต้นสนนี่แหม
ย่างหมุนเข้าไปเหยียบนอนไม้ดอกไม้ซะเด้อนั่นน่ะมันอยู่เลาะปิลิอยู่หั่น
อยู่ไสแล้วนี่วะ
ไม้เสียบอยู่กี่ดีอยู่หั่น
โอ้ขอโทษขออภัยนะ ปาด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 มื้อนี้มาซุ่มมาแซวอยู่มันนั่นสวนยายนกเด้อพี่น้องปองปายจ้า
มา จ้า จ้ามาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก
มาเด้อมาเด้อ
บ่ต้องทันมาทายพี่น้องใหญ่เด้ออันไปทายยายกอันยายกยายนก
มื้อนี้ มันอันเพิ่นสิย่างอันนั้น
ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นให้หมู่กินเด้อพี่น้องย่าน
ย่างลูกชิ้น
ไม่
มาจากจังหวัดใดยาย
ไม่ มาจากจังหวัดใดคะ
เอามาจากฝั่งลาวฝั่งเซพุ่นละ
สวัสดีชาว
ลาวเวียงจันทน์เอาลูกชิ้นมาฝาก
ลาวเวียงจันทน์เอาลูกชิ้นมาฝากพะนะ
บัดนี้ก็สิอัน ย่า
บัดนี้ก็สิย่างกุ้งสู่หมู่กิน
งกุ้งเอามาจากเมืองพม่าพุ่นละ
กุ้งมาจากเมืองพม่าพะนะเมืองย่างกุ้งพะนะ พี่น้องเอ้ย
กุ้งก็มาจากเมืองพม่าพุ่นละตั้งค่อยมีเมืองย่างกุ้ง
มา อยู่เมืองเยอรมันก็บ่ลืมปลูกผักปลูกมีเนาะเจ้าเนาะยายเอ้ยเจ้าคือมันแท้
ค่อย
ให้เจ้า
นอนหลับฝันบ่ดีดอกคันบ่ได้ปลูกผัก
นอนหลับฝันบ่ดีกันบ่ได้ปลูกผักพะนะพี่น้อง จังสี่แม่ จังได้กินย้อน <laughs> ไม่หยังจังได้กินย้อนวะดิ
กินนอนแล้ว
แล้ว อันนี้ก็จักรยานของน้องฟ้า
มีอะไร เนี่ยขายเนี่ย
อันนี้ก็จักรยานของยายนก
เนี่ยนกสองขั้น
ยายนุ่นไม่ยายนุ่นไม่ยายนุ่นเมือง
ของยาย
พี่น้องจ้า
อุดร
นู่น
เราซื้อว่าว่ายายนู่นเด้อพี่น้องจ้า
มาอยู่เมืองนอกเขาเอิ้นไม่ยายนก
มาอยู่เมืองนอกเพิ่นเอิ้นมายายนก
ฝรั่งที่ปีกติดมากอะไรไม่ยายนก
กูเปลี่ยน
เพิ่นอันนั้น
ซื้อแล้วก็เอิ้นซื้อไม่กูในสู
เพิ่นขึ้นเครื่องบินมาบินคือนกเพิ่นก็เลยให้ซื้อเจ้าของว่าซื้อยายนกพะนะ ผ่านเด้พี่น้องบ่งไปจ้า
แต่อยู่บ้านเป็นแม่ยายนู่น
บัดนี้อัน เอ้น้องฟ้ามื้อนี้ว่าท่านเข้าร้านติน้องฟ้า
เอาแล้วมาแล้วมื้อนี้อากาศดีมาอาบแดด
เข้าไปแล้วบ่ มื้อนี้อากาศดีมาอาบแดดพี่น้องจ้า
กินสวนกินข้าวสวน
น้องฟ้ากำลังสิตำมันบักแตงสู่หมู่กินเด้อพี่น้อง
แตง
อีสวนนี่มันเฮ็ดจังไดมันคือบ่สม่ำเสมอ
นี่เด้อ นี่ กำลังสิตำบักแตงเด้อพี่น้องจ้า
ไข่ลูกชิ้นมัน
กูว่าใจมันบ่เที่ยง
ตำบักแตงกินกะกุ้ง
กิน
อันใหญ่ก็ใหญ่อันน้อย
ตำบักแตงกินกับ
อันน้อย
ก็น้อย
ย่างกุ้งใช่ไหมจิตจาสวัสดี FC
นี่มันคือสิมีอันปนีตปนีตปนีต
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่มันกลายปนีตแล้วก็เป็นปนาด
FC วันนี้มาเที่ยวสวนค่ะ วันนี้มาเที่ยวสวน
มัน
วันนี้ว่างมาเที่ยวสวนเหรอคะ
ออกจากปนาดก็เป็นลูกประหลาดเลยตัวนั้นหลานกูมันคักบ่
กูบ่เข้าใจ
ค่ะ
วันนี้มีลูกค้ากี่คน
หลานมันก็หลานกูกันล่ะกูบ่เข้าใจว่ามัน
คนจิตจา
สองคนค่ะ
เอ้า
นวดไปแล้วสองคน
เฒ่าออกตั้งโดนแล้วมันคือน้ำแข็งเศร้าแข็งแท้
จาดาได้คนหนึ่งยายประหยัดได้สองคน
โอ้ยอีภาคนี่ก็ได้
มีอะไรจะสัมภาษณ์อีกไหมคะ
อันนั้นไม่บ่เฒ่า
คุณ
บักสดินข่อยว่าเก้าซื้อมาเจ้าซื้อมาไป
มาดื่มเบียร์เยอรมันขาโควิดเด้อ
ทั่วเย็นก็เอามาอีหยังก็เอามานั่นผักก็เอามาอยู่ในจักรยานเดี๋ยวสิเอามาให้เดี๋ยวอัน
อยู่ไส เป็นนักฆ่าเข้าไปมึงสิบ่ได้กินอยู่เดี๋ยวนี้
เอาย่านบ่ได้กินพี่น้องเดี๋ยวไปเอาอันนั้นกุ้งมาให้หมูกินก่อนโอ้ไปเอาอัน
อ๋อยังได้กูมีอยู่
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายดอกไม้ไว้ให้พี่น้องปองปายมึงก่อนนะพี่น้องจ้านี่
สั่งเม็ดมือยังมาหายอันแข็งแม่สู
พี่น้องปองปายจ้ามึง นี่ยายนกเราเฮ็ดไว้เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย มาอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเราก็ขยันหมั่นเพียรเราก็ปลูกผักปลูกมีปลูกแล้วแล้วก็แจกเพื่อนแจกฝูงกินแล้วใจดีคักคัก <laughs> ฮัลโหล เพื่อนบ้าน <laughs> ฮัลโหลเพื่อนบ้านพี่น้อง ยายนกเราเป็นคนใจดีให้เราอยู่ดีมีแห้งเด้อยายนกเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกก็ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บก็อย่าได้ความไข้อย่ามีเพศภัยอันตรายอย่ามาเบียดเบียนให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจักหน่อย จังอันนั้น จักหน่อยจังต่อจักหน่อยจังสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่ เมื่ออัน ตอนนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยย่างแล้ว ตำบักหุ่งตำบักแตงแล้วสิ อัน สิเก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อพี่น้องจ๋า นี่ดอกไม้เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้เบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่แหละสวนของคุณยายนก ผู้ใดอยู่อุดรอัน ทักทายหายายนกแน่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่อุดรนั่นคอมเมนต์มาแน่เด้อผู้ใดอยู่อุดร คนอุดรเป็นคนขยันไปอยู่ที่ไหนก็ปลูกผักปลูกมีสู่หมู่กิน <laughs> จังหน่อย แล้วปลูกข้าวโพดก็สิมาถ่ายอันลูกข้าวโพดเก็บภาพข้าวโพดไปให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อยแล้วก็สิปลูกอันบักอึแล้วก็หน่วยอันใหญ่ๆกินยามใดแซ่บยามนั้นเหนียวดีดีพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชม นำโชคแชลแนลขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมช่องนำโชคแชลแนล จงสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน เงินไหลนองทองไหลมาอย่าขาดเส้นขาดสายเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอหยุดไว้นี่แค่นี้ก่อน ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประสบความสุขความเจริญความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้ากันเถินสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ